ค่ะสำหรับประเทศไทยของเรานะคะ มีสถานที่ท่องเที่ยวมากมายเยอะแยะนะคะ แต่ละที่ก็จะมีความสวยงามไม่แพ้กันนะคะ อย่างเช่นภาคใต้ก็จะมีเกาะสมุยเกาะช้างนะคะ หรือจะเป็นวัฒนธรรมตามท้องถิ่นของภาคใต้ ซึ่งต่างคนต่างถิ่นที่ได้เห็นและสัมผัสนี่แหละคือภาคใต้ของเรานะคะ ส่วนภาคเหนือก็จะเป็นวัฒนธรรมแบบล้านนา ที่เด่นที่สุดคือวัดร่องขุ่นจะมีการสร้างให้มีสีขาวเหมือนสวงสวรรค์ทำให้มีผู้คนเปรียบเทียบกันว่าเฉลิมสวรรค์ถวัลย์นรกนะคะ เราจะพาท่านไปชมนรกของอาจารย์ถวัลย์กันนะคะ ซึ่งอาจารย์ท่านได้กล่าวไว้ว่า นั่นคือข้อเปรียบเทียบ คืออาจารย์เฉลิมชัยทำวัดร่องขุ่นจะค่อนข้างเหมือนกับสวงสวรรค์ อาจารย์ถวัลย์จะเน้นโทนสีดำๆเป็นการเปรียบเทียบ แต่ไม่ใช่การออกแบบนรกคอนเซปต์ที่นี่ไม่ใช่นรกแต่เป็นบ้านดำนะคะ ที่นี่เขาเรียกกันว่าบ้านดำนางแลลักษณะจะเป็นสีดำคนก็เลยเปรียบเปรยกันอย่างนี้เฉยๆ ฉะนั้นนะคะที่เราจะไปนั่นก็คือบ้านดำของอาจารย์ถวัลย์กันนะคะ
พิพิธภัณฑ์บ้านดำตั้งอยู่ที่ตำบลนางแล อำเภอเมือง จังหวัดเชียงราย สร้างขึ้นโดยอาจารย์ถวัลย์ ดัชนีศิลปินแห่งชาตินะคะ ที่มีฝีมือทางด้านจิตรกรรม ประติมากรรม ได้สร้างงานด้านศิลปะไว้มากมายนะคะ ทั้งทางด้านภาพเขียนนะคะ แล้วก็ด้านประติมากรรมหลายชิ้นนะคะ ลักษณะของบ้านดำจะเป็นกลุ่มบ้านที่มีศิลปะแบบล้านนา ทุกหลังจะทาด้วยสีดำนะคะ ซึ่ง ก็กลายเป็นที่มาของคำว่าบ้านดำและยังเป็นสีที่อาจารย์ถวัลย์โปรดปรานด้วยนะคะ ในบ้านแต่ละหลังจะประดับด้วยไม้แกะสลักที่ลวดลายสวยงาม นอกจากไม้แกะสลักแล้วยังประดับด้วยเขาสัตว์ เช่น เขาควาย เขากวาง และยังมีกระดูกสัตว์ เช่น กระดูกช้างเป็นต้น ค่ะสำหรับถ้าเรามาถึงที่บ้านดำแห่งนี้นะคะ เราจะเจอกับบ้านหลังนี้เป็นหลังแรกเลยนะคะ เพราะว่าเป็นหลังที่ใหญ่มากแล้วก็เป็นหลังที่อยู่ข้างหน้าสุดนะคะ
เราไปดูข้างในกันครับ
เรามาดูกันเลยค่ะ
ส่วนนี้ก็คือกฎครับกฎของบ้านดำ <laughs> อย่างแรกคือห้ามนำสัตว์เลี้ยงเข้ามานะครับ อย่างที่สองคือห้ามจับครับ ดูได้แต่ห้ามจับครับ อย่างที่สามคือห้ามนำอาหารเข้ามาครับ
ค่ะสำหรับตรงนี้นะคะจะเป็นมุม
หนังสือสมุดนะคะที่ให้
ที่ให้นักท่องเที่ยวนะคะได้มาเขียนบันทึกไว้นะคะ ความรู้สึกหรือว่าอะไรต่างๆนะคะ
ส่วนตรงนี้ก็คือหนังงูครับ ตัวใหญ่นี่น่าจะเป็นงูเหลือมหรือเปล่าครับ
น่าจะนะคะเพราะว่าดูจากลักษณะหัวแล้วหัวใหญ่มาก
อันตัวเดียวนี่ทั้งโต๊ะเลยนะครับ ยาวมากครับ เข้ามาโต๊ะตรงกลางนี่จะเป็นหนังงูหมดเลยนะครับ
ส่วนด้านข้างนะคะจะเป็นไม้ที่ใช้แกะสลักนะคะ เป็นลวดลายต่างๆนะคะ ส่วนใหญ่จะเป็นลวดลายตามจินตนาการของสัตว์นะคะ จะเป็นอันนี้ก็น่าจะเป็นเสือนะคะ อันนี้อะไรอะนกแก้วผสมปลาหรือเปล่า
สองนักสัตว์หรือเปล่าครับ
รู้สึกว่าจะเป็นลายแกะสลักสัตว์แบบแปลกๆนะคะ ส่วนตรงนี้ก็คล้ายๆกับโต๊ะบูชาอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ เป็นของคล้ายๆกับชนเผ่าอะไรสักชนเผ่าหนึ่งอะค่ะ จะทำจากมีทำจากหนังวัวนะคะ แล้วก็เขาควายนะคะ เขากวางค่ะ แล้วก็เป็นไม้นะคะ โดยจะเน้นเป็นสีดำค่ะ สีดำเกือบทั้งหมดเลยนะคะ
ค่ะสำหรับค่ะสำหรับเก้าอี้ตรงนี้นะคะ เราก็จะเห็นถึงความอลังการนะคะ แล้วก็ศิลปะของอาจารย์เลยนะคะ ซึ่งเราจะเห็นได้ว่าก็จะมีหัวจระเข้เขาควายนะคะ เขาควายนี่ก็อันใหญ่มากเลยนะคะ แล้วก็มีนกเงือกนะคะ แล้วก็กวางเรนเดียร์แล้วก็กวางของที่อยู่ในป่านะคะ กวางธรรมดาค่ะ กวางที่อยู่พวกแถวบ้านเรานะคะ ก็จะเห็นว่ามันก็จะมีศิลปะนะคะ แล้วก็ความอลังการ นะคะของเก้าอี้ตัวนี้นะคะเก้าอี้ตัวนี้ก็เหมือนกับเป็นของ ท่านอาจารย์หรือว่าของชนเผ่านะคะที่มานั่งนะคะ
ข้างล่างนี้คือหนังอะไรครับ
ข้างล่างนี้ก็จะเป็นหนังที่ทำมาจากหนังวัวหนังควายนะคะ นี่ก็เป็นหนังควายนะคะ แล้วก็เราก็เห็นที่พนักแขนนะคะก็ทำมาจากเขาควายนะคะ ซึ่งทาด้วยสีดำนะคะ ซึ่งทางโต๊ะนี้นะคะ ซึ่งโต๊ะนี้นะคะเราก็จะเห็นว่ามีเปลือกหอยขนาดใหญ่สองอันนะคะ แล้วก็มีเสือชีต้าน้อยนะคะ นอนอยู่นะคะ แล้วก็มีงูนะคะสี่ตัวค่ะ ค่ะสำหรับพอมาดูนะคะ ก็โต๊ะนี้ก็จะมีการจัดแสดงที่เหมือนกันนะคะ ก็จะมีเปลือกหอย มีเสือนะคะ เสือสองตัวค่ะ แล้วก็มีงูนะคะ ส่วนเก้าอี้ตัวนี้นะคะ จะไม่ไม่ค่อยอลังการเหมือนตัวเมื่อกี้นะคะ เก้าอี้ตัวนี้แค่เขาควายสองอันนะคะ ประดับอยู่ค่ะ แล้วก็ที่นั่งนี้นะคะ ก็จะเป็นหนังที่ทำมาจากตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นเหมือนห้องรับแขกนะคะ ซึ่งบางวันก็จะมีผลไม้มาวางให้แขกรับประทานกันได้ทุกคนนะคะ แล้วก็ที่เราจะเห็นก็คือจะมีสายตรวจนะคะ มีกล่องสายตรวจนะคะ แล้วก็มี บอร์ดนะคะ ไว้เป็นตารางนัดของอาจารย์ถวัลย์เองนะคะ ว่าวันนี้จะมีแขกที่ไหนมาบ้างนะคะ ค่ะสำหรับตรงห้องรับแขกนี้นะคะ เราก็สังเกตได้ว่า ท่านจะประดับด้วยมีเขากวางนะคะ เขาวัวเขาควายนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะจะเป็นปืนยาวนะคะ เดี๋ยวเราเข้าชมข้างในกันดีกว่าค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็จะมีอบต.สิงห์จังหวัดกาญจนบุรีจะมานะคะ มาจากทางไกลเลยนะคะ ส่วน ที่เราจะเห็นรอบๆก็จะมี โต๊ะนะคะ ให้แขกนั่งนะคะ แล้วก็พอเราเข้ามาถึงโซนตรงนี้นะคะ โซนตรงนี้ก็จะเป็นซุ้มการจัดแสดงปืนนะคะ เป็น ปืนยาวค่ะที่ใช้ ในการล่าสัตว์นะคะ แล้วก็ใช้ ต่างๆ แล้วก็จะเห็นว่าปืนนี้นะคะก็จะมี หลายแบบนะคะ สังเกตได้จากตัวตรงนี้นะคะ ซึ่ง สังเกตให้เห็นว่าท่านก็สะสมของเก่ามานานแล้วนะคะ ซึ่งที่ตั้งปืนนี้ก็จะทำมาจากไม้ แล้วก็ ตรงนี้ก็เหมือนเขาสัตว์เขาสัตว์หรือว่าเขี้ยวช้างนะคะ
ค่ะสำหรับตรงนี้นะคะ
ใช่ไหมคะก็ใช้เกวียนแทนรถกันนะคะ ความ
นี่นะคะ ตรงนี้นะคะจะเป็นบริเวณหัวช้างนะคะ ส่วนตรงนั้นจะเป็นบริเวณ น่าจะเป็นบริเวณ งานะคะ ตรงนู้นนะคะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นกระดูกสันหลังยาวลงไปนะคะ มีกระดูกซี่โครงเหมือนชิ้นส่วนยังอยู่ครบนะคะ ส่วนตรงนู้นจะเป็นหางนะคะ
ค่ะสำหรับบ้านดำนะคะ ที่เราเดินเข้ามาเราจะสังเกตได้ว่าก็จะมีหินนะคะ มาประดับซึ่งตรงนี้ก็จะน่าสนใจมากเลยนะคะ ท่านก็จะจัดเป็นเหมือน วงล้อนะคะ แล้วก็จะมีหินอันใหญ่ ๆ อยู่ตรงกลางนะคะ
ค่ะ ซึ่งจะมีจุดเริ่มต้นนะคะ ซึ่งจะเริ่มต้นตรงนี้นะคะ แล้วก็จะสิ้นสุดวนเข้าไปที่หินก้อนใหญ่ข้างในตรงกลางนะคะ
เปรียบเสมือนหินก้อนใหญ่ก็เปรียบเสมือนท่านอาจารย์ถวัลย์นะคะ เมื่อท่านอยู่จุดสูงสุดแล้วนะคะ ก็หินก้อนเล็กๆ ก็เปรียบเสมือนลูกหลานของท่านนะคะ ที่ท่านก็เหมือนจะส่งให้ไปถึงฝั่งนะคะ
นะครับ ตรงนี้ก็คือใต้ถุนบ้านนะครับ ที่เพื่อนเห็นตรงนี้ก็คือกระดูกนะครับ ตรงนั้นคืออะไรครับ
ส่วนจะเป็นฟันนะคะ แล้วก็เป็นกระดูกกรามนะคะ
ถูกจัดเรียงเป็นวงกลมเลยนะครับ ตั้งแต่ข้างนอกถึงข้างในนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นอะไรครับ กรามกรามใหญ่หรือว่าไงครับ
น่าจะใช่นะคะดูจาก
กระดูกไหปลาร้าหรือเปล่าครับ
น่าจะเป็นกระดูกตรงข้างหน้าอย่างเงี้ยค่ะ ตรงนี้อาจจะเป็นลูกตานะคะ ดูจากลักษณะแล้วนะคะ
กระดูกตรงนี้จะไม่เหมือนที่อื่นนะครับ ไม่ได้เคลือบอะไรเลยนะครับ ก็เริ่ม ถูกผุก่อนนะครับเนาะ ถูกลมถูกฝนกัดกร่อนนะครับ
ดู
หยาบๆเลยครับ
ดูไปดูมาอาจจะคล้ายคล้ายคล้ายเป็นไม้นะคะ อาจจะไม่ค่อยเหมือนกระดูกเท่าไหร่นะคะ แต่ก็คงจะเป็นกระดูกค่ะ ว่าดูจากลักษณะของ ซี่ของฟันแล้วนะคะ
กลายเป็นฟอสซิลนะครับ
ค่ะสำหรับบ้านหลังนี้นะคะ ท่านไม่ได้เปิดให้ชมนะคะ แต่ว่าก็จะมีกระจกใสนะคะ ให้เรามองเห็นข้างในนะคะ เรามาดูกันนะคะว่าข้างในเป็นยังไงนะคะ ค่ะสำหรับข้างในของบ้านหลังนี้นะคะ ก็จะมีพระพุทธรูปปางสายญาตินะคะ อยู่นะคะเป็นองค์โตนะคะ สีทองนะคะ แล้วก็บริเวณรอบๆนะคะของท่านนะคะ ก็จะมี โถนะคะที่สีทองนะคะ ประดับด้วยเพชรนิลจินดานะคะ ซึ่งสวยงามมากเลยนะคะ ตรงซุ้มประตูนะคะ ก็จะมีการแกะสลักลวดลายเป็นลายกระหนกนะคะ แล้วก็ผสมผสานกับลายไทยนะคะ ซึ่ง จะเน้นสีทองนะคะ จะมีความสวยงามมาก ซึ่งตัดกับสีดำของบ้านนะคะ บ้านทั้งหลังก็จะเป็นสีดำนะคะ
ค่ะสำหรับบ้านหลังนี้นะคะเขาก็จะไม่ให้เราเข้าชมเหมือนกันนะคะ แต่ว่าข้างในนี้นะคะจะเป็นมีโต๊ะนะคะที่ประดับไปด้วยไม้เป็นไม้แล้วก็หินอ่อนนะคะ มีลวดลายวิจิตรการตามากเลยนะคะ ดูจาก ข้างบนโต๊ะนะคะ จะเป็น หินอ่อนนะคะ สลับกับไม้นะคะ ซึ่งไม้นี่จะเป็นไม้แกะสลักเป็นรูปดอกไม้นะคะ ส่วนข้างล่างนะคะ ข้างล่างก็จะมีเป็น ขนหมีนะคะ จะเป็น เป็นขนหมีสีขาวทั้งหมดเลยนะคะ
นี้นะคะเราก็อยู่กับพี่อะไรนะคะ
ใช่ครับ
พี่ไก่นะคะก็จะเป็นผู้ดูแลบ้านบ้านดำนี้เหมือนกันนะคะ เป็นผู้ช่วยของอาจารย์นะคะค่ะ <laughs> สำหรับพี่คะสำหรับที่เราจะเห็นมานะคะ คือบ้านแต่ละหลังก็จะมีเรือนะคะ เรือสำหรับเรือนี้อาจารย์ท่านเอาไว้อะไรคะ
อ่าความหมายของเรือก็คือ เอาไว้ส่งให้รุ่นลูกรุ่นหลานเราให้ถึงฝั่งให้เหมือนอาจารย์ให้สุดยอดเหมือนอาจารย์อะไรอย่างเงี้ยครับความหมายของเรือ
อ๋อ คือเอาไว้คือเหมือนกับว่าตอนนี้อาจารย์อยู่จุดสูงสุดแล้ว แล้วก็ให้
ให้รุ่นหลานส่งส่งรุ่นหลานให้ถึงฝั่งอะไรอย่างเงี้ยครับหมายความหมายของมัน
อ๋อ คือความจริงแล้วเรือนะคะ ก็ไม่ได้มีไว้ประดับบ้านแต่ละหลังนะคะ แต่ก็จะมีความหมายแฝงอยู่ด้วยนะคะ
จิ๊กปวดอ่ะจิ๊กปวดอ่ะจิ๊กไม่ไหวแล้วอ่ะ
กิ๊กอยากเข้าห้องน้ำเหรอมาดิ
กล้าเข้าเลยอ่ะ
ไหนดู โอ้
ห้องน้ำนี้ใช้ไม่ได้ เราล้อเล่น
เสร็จแล้วเหรอ?